เมื่อทีมงานได้รับมอบหมายให้ไปหาแรงบันดาลใจจาก SME เจ้าของสินค้าใน 7-Eleven นี่คือสิ่งที่เราได้มา
ว่าเจ้าตื่นปุ๊บต้องให้ลูกไปโรงเรียนคนปีกันอะไรเจ็ดก็จัดการคนน้องไอ้กินข้าวไอ้น้ำอะไรเจ็ดตึงก็ไปส่งโรงเรียนประมาณเกติเจ็ดพอส่งโรงเรียนเสร็จคุณครูแล้วมาเก็บยาง เสร็จจากน้ำยางคือเตรียมตัวมาทำงานที่นี่ต่อ ต้องพอได้ทำงานทุกวันให้ลูกได้กินในใจไปโรงเรียน
เริ่มก็คือเป็นกลุ่มแม่บ้านเล็กๆนะคะเมื่อปีพ.ศ. 2530 ทีนี้ในร่องยางเราก็จะปลูกกล้วยแซมทุกสวนกล้วยในสมัยนั้นมันกิโลละ3 บาท พัฒนาขึ้นมาเป็นกล้วยไข่ดีกว่า กรอบกว่าค่ะ อร่อยกว่า
แต่ก่อนนั้นทำงานอยู่อยุธยาค่ะกลับมาอยู่บ้านตรงไหนเราก็ได้ดูแลบ้านตัวเองนะได้มาดูแลแม่นะพอแม่ตอนนี้แกก็70กว่าแล้ว
เมื่อก่อนที่เราลงพ่อค้าคนกลางวันที่ 25 เนี่ยก็ต้องตลอนวิ่งเก็บแต่ตอนนี้พอเราลงเซเว่นวันที่ 1 เนี่ยก็จะเข้ามาในบัญชีก็ทุกเดือนก็จะไม่มีปัญหาเหมือนเมื่อก่อนค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราซื้อม่วงจากเกษตรกรประมาณ 5,000 ตัน
5 ล้านกิโลหรือ 20-25 ล้านลูกทุกๆปี คุณพ่อเมื่อก่อนเนี่ยผลิตเองส่งเองเราก็จะเป็นเด็กอยู่ท้ายรถเห็นคุณพ่อสร้างโรงงานมาตลอด จากหลังบ้านพักครูเป็นโรงงานหลังที่ 1 โรงงานที่ 2 โรงงานที่ 3
จริงๆเราเริ่มกับเซเว่นมาตั้งแต่ยุคแรกๆของเซเว่นอีเลฟเว่นเซเว่นเนี่ยเอาจริงกับตัวผลิตภัณฑ์ก็ทำให้เราเติบโตได้เร็วขึ้นทำให้เราพัฒนา
อยู่แล้วสบายใจเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนพี่เหมือนน้องสอนผมทุกอย่างตอนนี้ก็ลูกมาทำงานด้วย
อันนี้ก็เป็นสินค้าที่อยู่ใน 7-Eleven ข้างบนก็ใช่ครับที่เตรียมจะส่งตรงนี้ก็เป็นสินค้าใหม่ขายดีมากนะครับน้องเจนสวัสดีครับ
ของวรพรเนี่ยคู่กันมาตลอด 20 กว่าปีแล้วตั้งแต่เปิดโรงงาน
ครับผมไม่เคยปฏิเสธนะครับแต่คนในพื้นที่เนี่ยไม่มียังไงก็ต้องซื้อ
มันต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำถ้ามันไปได้ดีต้นน้ำเรามันก็ไปได้แล้วมันมั่นคงมันอยู่กันยาวๆ
พูดถึงเงินทองแม่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายพ่อเขาก็เสียไปก่อนก็ทิ้งเงินไว้ก้อนหนึ่งแล้วก็ห่วงในงานที่เขาทำอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ค้าขายพวกไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เค็มไปตลาดก็ประมาณตี 3กว่าไม่เคยหยุดเลย365วันนี่ทำกับป้าเขานี่ไม่มีหยุด
แต่เหมือนเราก็เห็นพ่อแม่ลำบากค่ะก็ไม่อยากให้เขาลำบาก คือเราเป็นคนธรรมดาค่ะตั้งใจเรียนหนังสือเรียนจบทำงานอยู่ใน field ของเครื่องสำอางก็รู้สึกว่าคนไทยควรจะได้ใช้ของดีๆ
เชื่อสิเราทำครีมที่ดีในต้นทุนที่ถูกของดีราคาถูกมันต้องขายได้ทำไปทำมา300ตัวครีม
เหมือนเราเคยคิดว่าการมี Product ที่ดีคือชัยชนะ 100% แล้วเราไปเจออีกครึ่งหนึ่งของสิ่งที่เราไม่เคยรู้จักมาเลยคือเรียกว่าความต้องการของลูกค้าและตลาด CPALL เองเป็นพี่เลี้ยงอะค่ะชี้บอกเราว่าลูกค้าคือใคร
เดือนหนึ่งนุ่นผลิตสัก4 ล้านซอง
คือเขาเคยพูดให้แม่ฟังแล้วค่ะว่าเรื่องของเขาคนลงหนังสือพิมพ์แต่เขาไม่ได้มาให้ดูไงฮะ
ที่เก็บเจอแล้วพี่เจอในเศษกระดาษเนี่ยค่ะแล้วพี่ก็เอามาให้ดู ว่าเอานี่ลูกพี่ใหญ่นี่คะคือผมไม่รู้เรื่องเลยว่าน้องเขาทำกิจการอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อ่ะเพิ่งรู้เนี่ย
เห็นเขามีความก้าวหน้าดีก็ภูมิใจค่ะแม่ก็หมดห่วงเจริญก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ
ก็ปลื้มนะภูมิใจด้วย <laughs> เพราะลูกเราเก่ง
เราพบแล้วว่า เบื้องหลังของการผลิตคือการดูแลฐานใจ ที่กล้าหาญมุ่งมั่น รักษาคุณภาพ และความใส่ใจดูแลคนรอบข้าง ชุมชนของพวกเขาให้แข็งแรง เหมือนกับที่ CP ALL มุ่งมั่นสนับสนุนเศรษฐกิจฐานราก เพื่อสร้างความยั่งยืนไปด้วยกัน
ทำเองใช่ไหม
มันตัวที่เมตั้ม น้องภูมิใจมะ
ภูมิใจ
ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน CP ALL